นิ้ง กุลสตรีโพสต์ซึ้งถึงสามีในวันครบรอบแต่งงาน ยังคงต้องคอยให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังนิ้ง กุลสตรีที่เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานหลายวันและคอยอัปเดตอาการให้แฟนๆได้ทราบผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าตัวอยู่เสมอโดยล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์อัปเดตอาการล่าสุดให้ทราบอีกครั้งพร้อมบอกอีกว่าตนนั้นรักษาตัวจนเกือบลืมวันครบรอบแต่งงาน 14 ปีโดยเจ้าตัวโพสต์ภาพของตนกับสามีทั้งภาพปัจจุบันและภาพเก่าๆที่เล่าเรื่องราวของตนและสามีไว้ในความวันวานลงในอินสตาแกรมอีกครั้งพร้อมระบุแคปชั่นสุดซึ้งถึงวันครบรอบแต่งงาน 14 ปีที่ทำเอาแฟนๆซึ้งกันไปตามๆโดยได้บอกว่ารักแท้ไม่ได้เกี่ยวกับการบอกว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนแต่คุณพิสูจน์ได้ว่ามันจริงแค่ไหนต่างหากเราโชคดีมากที่ได้พบกันและฉันโชคดีมากที่ได้พบคุณสุขสันต์วันครบรอบ 14 ปีขอบคุณค่ะงานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและชาวโซเชียลก็มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมความรักของทั้งคู่ที่ไม่เคยจางหายแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแค่ไหนอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้คุณนิ้งและสามีผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com